ตามคำเรียกร้อง น้องเก้าจ่อฟ้องเจนนี่ เคลียร์ค่าตัวเพลงดัง 70/30 รอดูใครผิดใครถูก ทนายเจมส์โพสต์เจอกันที่ศาล 21 สิงหาคมนี้ หวังทำคดีนี้เป็นตัวอย่าง จากดราม่าปมร้อนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ทั้งปมค่าตัวนักร้องในค่ายที่ได้แค่ 300 และ 500 รวมถึงปมนักร้องที่แห่ลาออกกันถึง 5 คนรวด รวมทั้งยังเจอประเด็นดราม่าขุดคุยอีกมากมายก่อนมาเจอประเด็นป้าแมวที่เป็นเจ้าหนี้ตามมาทวงเงินที่แม่เจนนี่ได้หยิบยืมไว้หลายแสนบาท ก่อนมีคลิปแชร์กันในโลกออนไลน์ จากนั้นเจนนี่ได้ออกมาชี้แจงปมร้อนนี้ว่าเป็นเรื่องเก่า และได้มอบหมายให้ทนายไปเคลียร์เงินที่ติดหนี้ไว้แล้ว เช่นเดียวกับในเงินเจตริน แฟนหนุ่มของเจนนี่ที่ออกมาคอมเมนต์ตอบชาวเน็ตว่าเป็นคลิปเก่าและเตรียมดำเนินการล่าสุดทนายเจมส์นิติธรแก้วโต ทนายความชื่อดัง โพสต์เฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้ว่า ทีมงานร่างฟ้องอยู่นะครับ คดีนี้มันยากตรงที่ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าเป็นคดีปกติทั่วไป ทำวันเดียวก็เสร็จครับ วันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม 2563 เจอกันครับ ตามคำเรียกร้องของ FC เลยครับ ใครพูดจริงหรือพูดเท็จ ให้ศาลท่านชี้ขาดดีกว่าเนอะ ผมเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ วิเคราะห์ตามหลักฐานที่สอบข้อเท็จจริงปรับให้เข้ากับหลักกฎหมาย ไม่ใช้หลักมโนหลักอคติ หลักขี้อิจฉา ที่อาจจะทำให้รูปคดีเสียหาย คดีนี้จะได้เป็นแนวทางป้องกันสำหรับศิลปินดารา นักร้อง นักแสดง หุ้นส่วน ไม่ให้ถูกเอาเปรียบในอนาคต อบอุ่นในโลกออนไลน์ เดียวดายที่หน้าบัลลังก์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทนายเจมส์กล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ